น้องลายทองนะครับ กับน้องเก้าแต้ม หลังฝนตก เขาออกมาคอนโด พักผ่อนนะคะ เนี่ยนะคะ มานอนชมฝน แล้วก็นอนในคอนโดค่ะมีความสุขนะคะ อันนี้วิ่งเข้ามานอนเอง ไม่ได้ปิดประตูด้วย คือซื้อคอนโดไว้ก็เปิดประตูไว้ให้แมวมานอน บางครั้งก็มีแมวจรมานอนนะคะ จริงๆก็ตอนแรกก็ซื้อมาให้แมวขังแมวที่บ้านไว้หน้าบ้านนี่แหละค่ะ เพราะบางทีก็รำคาญ แต่บังเอิญแบบนอกบ้านมันร้อนไป ก็เลยเอาไว้เป็นคอนโดตากอากาศของแมวเหมียวไป เราจะมารีวิวนะคะ ภาพมันเก็บไม่หมด คอนโดมันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่เลย น้องแมวชอบ แต่ชอบนอนชั้นสองมากกว่า แล้วก็จะมีกล่องน่ารักน่ารักอย่างนี้ นี่ นี่ค่ะ นี่แม่เก้าแต้มของฉัน เด็กเก็บมาเลี้ยงนะคะ อย่าพูดคำนี้ดังจะโดนตบ